ล่าสุด
พี่
เห็นกระแสดราม่าของ Miss Universe ไหมคะที่เขาบอกว่าดราม่าล็อกมงแอนโทเนียอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เห็น
<laughs> จริงๆส่วนตัวเรามองยังไงบ้างดีกว่า
โอ้ยชามมองว่าการประกวดนางงามมันมีหลายปัจจัยมากเลยค่ะ ตั้งแต่ก่อนก้าวเข้ากองประกวด เก็บตัววันแรกมันมีองค์ประกอบเยอะมากเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะและใส่สายสะพายไทยแลนด์ไป Miss Universe เนี่ย องค์ประกอบมันเยอะมากแล้วชามก็เชื่อว่าไม่มีการล็อกมงหรอกค่ะ
อืมอ่ะแล้วในปีนี้มีการประกวด Miss Universe คุณชามีได้ดูบ้างไหมคะในการประกวด
Universe Thailand
ใช่
ได้ดูค่ะได้ดู
อ่าเป็นยังไงบ้างคะคิดเห็นยังไงบ้างกับแอนโทเนีย
คือกระแสก็ค่อนข้างแรงเนาะพอหลังจากที่แอนโทเนียได้รับมงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
จริงเหรอ คือแบบเขาไม่โอเคกันเหรอ
ใช่ เป็นกระแสแบบว่า
ว่าแบบก็คือคู่แข่งเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ล็อกมงไหมแล้วก็ทำไมวีนาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้ยมัน
ทำไมเจสซี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างที่บอกว่ามันมีปัจจัยเยอะมากๆกว่าใครคนใดคนหนึ่งจะมงอะค่ะ มันไม่ใช่แค่วันสุดท้ายวันเดียวหรือว่าวันรอบ prelim วันเดียว มันองค์ประกอบมันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโอเค performance อะแน่นอน หรือว่าในรอบห้องดำที่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในนั้น แล้วก็นอกจากนั้นคือทีมงานเบื้องหลังพี่เลี้ยงทุกอย่างเกี่ยวหมดเลยค่ะ ไม่ว่าใครจะฉันไม่ได้พูดถึงตำแหน่งที่หนึ่งนะฉันพูดถึงทุกๆตำแหน่งในการ ที่จะอยู่ในองค์กร Miss Universe Thailand หรือว่าเวทีไหนก็แล้วแต่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ารอบแรกอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเกี่ยวหมดเลย
ค่ะ
ไม่ได้วัดกันที่ performance หน้างานค่ะ
จริงๆอย่างตัวเราก็ถือว่าเป็น Miss Universe รุ่นพี่เนาะ
ค่ะ
เรามองเกมออกไหมว่าเฮ้ยปีนี้ใครจะมงอะไรอย่างเงี้ย
เออว่า
เราไม่พูดถึงที่บ้านได้ไหม
ค่ะ
ได้ได้
เราพูดถึง
เออ
ได้
จักรวาลเลยได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
ได้ค่ะ
จำว่าไทยมงปีเนี้ย
อ
เอ
เอาพูดอย่าง
ืม
อ
นี้เลยกล้าพูด แล้วชำไม่ได้พูดแบบนี้มาก่อนนะแล้วชำรู้สึกว่าปีนี้มันได้เวลาแล้ว
ในหลายๆปีที่ผ่านมา อ่าอ่าอ่า ค่ะ
ที่มันเรารอกันมานาน แล้วเราได้ตัวแทนที่อยากจะให้ทุกคนภูมิใจอะว่าเขา โอเคอะบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ว่าเป็นกองเชียร์ของเขา แต่ว่าเราได้ตัวแทนที่เราไม่อายใครนะคะ
คือในหลายๆปีที่ผ่านมาก็จากหลายๆเขาเรียกกูรูนางงามก็บอกว่าปีนี้เนี่ยไทยก็น่าจะเป็นมงที่3ระดับโลกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
อย่างนี้เราก็มองมงอย่างนี้ก็ถือว่ามันก็ต้องมีอะไรให้เราสะกิดให้เราได้แบบ
คือชำว่าเขาครบอะค่ะ แล้วเขาก็มีความเป็นไทยด้วย
ค่ะ
แล้วก็ เหมือนอย่างที่บอกว่า เขาก็จะมีกระแสของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
เวลาไปถึงเวทีใหญ่แล้วภาษาเขาก็ได้
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีความแบบ charming อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตัวเราเคยไปในเวทีโลกมาแล้วเราได้มีโอกาสคุยกับแอนโทเนียบ้างไหมคะ
ค่ะ เคยเจอแบบแวบๆตามงานตั้งแต่สมัยที่แบบ น้องเข้าวงการนางงามใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่เคยได้แบบนั่งคุยกันไม่เคย
แต่ไม่ได้ไปคุยแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
แต่ว่าจริงๆปีนี้ในฐานะที่เราเป็น Miss Universe นนทบุรีด้วย
อ่า
เป็นยังไงบ้างดีกว่า
ค่ะ
รู้สึกว่าแบบ เต็มที่มากๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ได้เห็นอีกแง่มุมของวงการนางงาม คือปกติเราจะอยู่เบื้องหน้าเราก็จะไม่รู้ไงว่าเบื้องหลังเขาเหนื่อยกันยังไงอะไรยังไงแต่ทุกวันนี้นะเราก็แบบเห็นพี่เลี้ยงนางงามหรือว่าเห็นทีมงานที่อยู่เบื้องหลังตัดเย็บชุดอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
เราเดินไปแล้วเราก็จะพูดแบบ จริงจริงใจอะว่าแบบ เข้าใจว่าเหนื่อยเข้าใจที่แปลว่าเข้าใจอะ
พี่ชามคะอย่างปีนี้เราถือว่าเราพลาดเนาะกับการที่ว่าเด็กของเรายังไม่ได้เข้ารอบลึกมาก
ประมาณ ค่ะ
ปีหน้ายังจะเป็นผู้จัดของจังหวัดนนทบุรีอีกไหมคะ
เดี๋ยวรอดูค่ะว่าโชคชะตาจะนำพาไปถึงในจุดไหนนะคะถ้ามีโอกาสก็อยากอีกแต่ว่าเราได้เรียนรู้เยอะมากในทุกแง่มุมทั้งในด้านของการจัดงานในด้านของการทำงานเบื้องหลัง เบื้องหน้าด้วยแล้วก็คนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันแอบมีดราม่าในกองนนทบุรีใช่ไหมคะ
ชามว่าดราม่ามันเกิดขึ้นทุกที่ค่ะคุณผู้ชมคะ
<laughs> แต่ก็ยังทำให้เรารู้สึกแต่ก็ยังทำให้รู้สึกว่าเราอยากส่งใครสักคนต่อเพื่อไปในเวทีระดับประเทศ
<laughs> มีทุกกองแหละ ใช่ในการส่งนางงามแต่ละครั้งแต่ละคนเนี่ยมันจะมีเหตุผลและปัจจัยหลายๆอย่างถ้าปีหน้าเราจะทำอีกเนี่ย มันคือเราก็อยากที่จะเอาประสบการณ์ทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้จากตรงเนี้ย แล้วไปแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันได้เกิดขึ้นที่มันทำให้เราแบบปวดหัวอย่างเงี้ยให้มันไม่เกิดขึ้นอีก
แต่มันเหมือนมีดราม่าว่า
มันมีทุกที่พี่จริงๆ
กอง Universe นนทบุรีจะปลดน้องเอเชียอันนี้จริงหรือข่าวลือคะ
โอ้ย บางคนน่ะฝันอยากจะเป็นนางงามอยากมีโอกาสได้เดินบนเวที Miss Universe Thailand เมื่อฝันเขาเป็นจริงแล้วณวันที่เขาได้มงคือเขาสมควรที่จะได้มงจริงๆเพราะฉะนั้น ก็ ยินดีกับน้องในจุดนั้นและน้องก็เป็น Miss Universe Thailand นนทบุรีต่อไปค่ะ
ค่ะ
อ๋อไม่ได้แบบว่าตามข่าวลือที่จะมีการปลดว่าน้องไม่ได้ทำงานให้กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้
ไม่ปลดค่ะไม่ปลด
ก็คือตอนนี้ก็คือยังมีสัญญากันอยู่ไหมคะกับของน้องเอเชียกับ
โอเค
มีค่ะมีสัญญาก็1 ปีตามก็ดำรงตำแหน่ง Miss Universe Thailand นนทบุรี
ก็ต้องรอดูว่าจะเห็นชามอีกบทบาทหนึ่งไหมอาจจะ อะไรอีกไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สำหรับเวทีนางงามใช่ไหมคะรอ่ดูต่อไปค่ะชามก็ยังไม่รู้นะคะที่มาพูดอยู่ตรงนี้คือแบบไม่ได้มี
ใช
plan อะไรล่วงหน้าค่ะแต่ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่ได้เรียนรู้แล้วก็ดีใจที่
รสชาติที่หนักเลยใช่ไหมคะ
โอ้หนักหนักอึ้งอึ้งเลยค่ะแต่ว่าดีใจที่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะว่าคือชามเชื่อว่า everything happens for a reason คือทุกอย่างเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างมีเหตุผลแล้วมันดีเสมอค่ะต้องมองให้ได้แบบนั้น
อ่า
จริงๆแล้วตัวน้องมีปัญหาเองหรือว่าตัวพี่เลี้ยงมีปัญหาเองของน้องเอเชีย อยากรู้
ก็คือ ถ้าสมมติว่าปีหน้าได้จัดชามก็จะ ดูทุกอย่างให้รอบคอบค่ะในทุกๆเรื่องราวใช่
ให้มากกว่านี้ เราต้องสกรีนตั้งแต่พี่เลี้ยงเลย
ค่ะแต่ก็ในการที่เกิดMiss Universe Thailand นนทบุรีขึ้นมามันทำให้ชามได้มีโอกาสได้ทำอะไรอีกหลายๆอย่างในชีวิตเช่น ซิก888เนี่ยนะคะก็เราก็กล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะลงมือทำด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
พี่ชามครับ
แล้วเห็นล่าสุดมีเอาน้องรองหนึ่งมาปั้นอยู่ใช่ไหมครับ
ปั้นหลายๆคนเลยค่ะ แล้วแต่บริบทของงานว่างานไหนเหมาะกับน้องคนไหน วันนี้จริงๆมีผู้เข้าประกวดจาก Miss Universe Thailand นนทบุรีมาเดินแบบด้วย 4 คนนะคะ
จริงๆมีโอกาสจะทำเป็น academy ไหมจากการที่เราคร่ำหวอดอยู่ในวงการนางงามอะไรเงี้ย
ตอนนี้ยังไม่ได้เป็น Academy ค่ะ แต่ว่าก็ถ้ามีงานอะไรเราก็จะนึกถึงน้องๆ
คือ train เองด้วยฝึกเองด้วย
ก็ใช่ค่ะ ก็ที่ผ่านมาในกองประกวดเราก็จะดูทุกขั้นตอนเลยค่ะ แต่พอเขาจบจากเวทีเราไปแล้ว เขาได้งานไปเราก็ดีใจกับเขาด้วย แต่อย่างเนี้ยวันนี้คือเรามาเจอเขาในงานเราก็โพสอย่างนี้โพสอย่างนั้นก็มีการแนะนำกันอยู่เรื่อยๆ
อ๋อก็คือได้เอาสิ่งที่เราบอกไปใช้
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเค
จริงๆหลายคนมองผู้ชามนะตอนนี้ก็คือจะอยู่ในบทบาทของนักธุรกิจหรือแบบว่าเป็นครูสอนเดินแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆมากกว่าเล่นละคร
ละครก็มีนะกำลังจะออกอากาศนะคะ ปิดกล้องไปแล้ว1เรื่องของช่อง
เออ
8 นะคะ บุหลันมันตรานะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่ง เดือนหน้าค่ะ
ก็คือยังไม่ทิ้งงานละครก็ยังมีเรื่อยๆ
ยังอยู่ค่ะจ้างได้นะคะ คิดถึงวงการละครเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกอะแบบทุกคนก็จะคิดว่าโอ้ชามาทำเบื้องหลังแล้วหรือเปล่า อยากอยู่เบื้องหน้าด้วยนะคะ ยินดีนะคะ บทร้ายบทดีเล่นหมดนะ
โอเค
เออ
คะ
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะประเด็นเลิศอันนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ